สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอุปกรณ์ setup ที่ใช้เล่นงานกลางคืนนะครับ ในช่วงนี้นะครับนะตอนนี้ก็จะอยู่กับ Avatar PD 708 นะครับ ซึ่งตอนนี้อัปเกรด เฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน1.27 แล้วนะครับผม ก็ยังมีอาการ lag ๆของเสียงอยู่บ้างนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็แจ้งไปทางผู้นำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้อุปกรณ์เชื่อมต่อผมนะก็จะมีตัว Avatar PD 708 นะครับ pedal kick ผมใช้ของ Yamaha นะครับเป็นKU 100นะครับ ถ้าจำรหัสไม่ผิด นะครับ ตัว pedal hi-hat ก็เป็นของ Avatar เองนะครับ แล้วก็มี footswitch หนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ทำ sound ต่างๆนะครับที่เราเซตไว้นะครับผมนะฮะก่อนหน้านี้มันจะมีfootswitch ที่เป็น MIDI ใช่ไหมตอนนี้ผมถอดออกไปก่อนนะครับนะฮะเพราะว่าสายมันหลวมนิดนึงนะต้องไปแก้ไขนิดนึงนะครับนะเพราะฉะนั้นออกจาก PD 708 ผมจะวิ่งมาเข้าตัว EQ ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดไฟแป๊บหนึ่ง นะครับ EQ นะครับ ผมใช้ เอฟเฟกต์กีตาร์นี่แหละนะ แต่ว่าเป็น EQ 10 band นะครับ EQ 10 band ถามว่าเอาไว้ทำอะไร ผมเอาไว้ cut เอาไว้ boost ย่านเสียงที่ผมไม่ต้องการนะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ตัวกราฟิก EQ เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามสถานที่นะครับ ตามร้านที่ผมไปเล่นนะครับ ตัวนี้ผมซื้อเป็นตัวไอรินนะครับไอริน นะหน้าตาแบบนี้มันจะมีหลายหลายยี่ห้อนะ ผมก็ซื้อแบบนี้มานะครับ เพราะว่ามันมี 10 band นะ 10 band นะครับ เสร็จแล้วก็จะวิ่งมาเข้า submix นะครับ submix ตัวนี้ผมก็ จะรวมทุกอย่างเข้ามานี้หมดเลยนะครับ เป็นแพดไฟฟ้านะครับ เป็นไมค์เป็นกีตาร์นะครับ เป็นไมค์เข้าไว้นี่นะครับเราก็ปรับเสียงที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็มาผ่าน EQ อีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ main mixer อยู่นู่นนะครับ หรือ เป็นมิกเซอร์ทั่วๆไปนะของตามร้านนะครับอุปกรณ์ผมจะมีประมาณนี้นะครับ นะตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะเวลาผมเปลี่ยนสถานที่นะครับ นะเมื่อก่อนไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ใช้แค่นี้ นะตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็มา cut ตรงนี้อีกทีหนึ่งครับแต่บางทีมันไม่พอเนาะ มันไม่พอเพราะว่ามันทำให้ย่านเสียงอันอื่นมันหายไปด้วยนะครับอย่างเช่นเสียงไมค์ร้องอะไรเงี้ยมันหายไปด้วยนะครับ นะผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็น EQ นะครับ EQ 1ก้อนนะครับ วางไว้ นะครับ ย่าน low สุดก็ 31.25 นะครับเฮิร์ตย่าน high ก็เป็น 16K นะครับ เพราะนั้นเพียงพอนะครับสำหรับ ของ sound กลองนะครับครอบคลุมกว้างเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเป็นของกีตาร์เองเนี่ยมันจะมีแค่ 7 band นะผมว่ามันน้อยไปนะครับ ผมต้องการตัวนี้สำคัญมากสำหรับผมนะเรื่องความถี่ sub เนี่ย31นะครับกับ 62เนี่ยตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับเผื่อ เป็นไอเดีย เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม